สวัสดีค่ะแม่คำนางค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่คำนางครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับคุณแม่คำนางเนาะค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ได้ยินว่าคุณแม่ฝันว่าสั่นคุณแม่ฝันเมื่อใดนอ
ฝันเมื่อวานนี่ติล่ะ
ฝันเมื่อวานเนาะค่ะ
เออ
สาวหนิงกับบ่าวทองพูนมาติดตามความฝันจากคุณแม่มื้อนี้วันที่ สิบเอ็ด เนาะค่ะ
ครับ
คุณแม่ฝันวันที่สิบ
ฝัน
ค่ะ
เออ แม่น ฝันว่าวันที่สิบฝันว่าหลานชายเอาอันเด็กน้อยนั่นใส่อันครกใหญ่มาให้ครกบักใหญ่ครกหิน
ครับ
ค่ะ
เอาอันฝากเด็กน้อยฝาแฝดแหน่เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็เอามาตั้งให้แม่ก็ว่าเออมึงตั้งไว้หั่นแล้วเดี๋ยวกูสิไปเบิ่งมันแม่ก็เลยว่า
ค่ะ
แม่ก็เลยมาเบิ่งมันแม่ก็ว่า เอ้าแม่ยิงทั้งเบิดคู่คนตัวนี่แม่ว่า
เป็นเด็กน้อยผู้หญิง
เป็นเด็กน้อยแม่ยิงทั้งสอง
แต่ว่าหันเป็นแฝด
ครับ
เป็นแฝด
อืม โคกนี่ใหญ่ส่ำใด
ของโคกใหญ่เติบแล้วล่ะอันซ้ำใหญ่กว่าหมานั่งเฮานะนะหมาหินเฮานั่น
ครับ
อืม ใหญ่กว่าหมานางหมาหิน บาดนี้ เอา เอาเด็กน้อยผู้หญิงสองคนนั่นลงใส่โคกอันเดียวนี่บ่คะ
เออเออเอาใส่อันเดียว
เอาลงใส่ในหัน
เอาลงใส่ในหัน
แล้วก็ย่อมาให้
ย่อมาให้
แล้วคุณแม่รับเอาบ่
เอาอยู่
อืม ได้รับเอาพร้อม
ได้รับเอาพร้อมเด็กน้อยฝาแฝดนั่น
อืม แล้วย่อมาให้ได้จั่งใดย่อมาจักคน
จังว่าแม่ว่า มันย่อมาผู้เดียวมันนั่นติละแม่ก็งึดแม่ว่า เอ้ามันย่อมาได้จังไดโคกบักหนักนึงแม่ว่านกโคกก็โคกหินแม่ว่า
อืม บ้านนี้หลานชายนี่
เอ้า เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายอายุประมาณจักปีเนาะ
ประมาณสี่สิบกว่านี่ละ
สี่สิบกว่าปีเนาะ
เออสี่สิบเอ็ดนี่ละ
อืม ค่ะ
ครับประมาณนี้เนาะครับเนาะ
ประมาณนี้
สี่สิบสี่สิบเอ็ด
อืม
บ่ได้ถามเขา
ค่ะ
ครับ
เขาข้าแต่ไปเฮ็ดเวียก
ค่ะ เด็กน้อยผู้หญิงนี่ อายุประมาณจักปีคุณแม่ เด็กน้อยแฝดนี่
เมื่อประมาณสี่ปีนี่ล่ะ
อืม
ประมาณสี่ปี
เป็น
เออ
แม่นบ่
เด็กหน่อยเป็นเด็กหน่อยอยู่เนาะครับเนาะ
อืม แต่ว่าก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่
เป็นเด็กน้อยยังเป็นเด็กน้อย
ครับ
ค่ะ คุณแม่ฝันซ้ำนี่บ่หรือว่ามีต่อไปอีก
มันฝันส่ำนี้ติล่ะ
ฝันสั้น
ฝันสั้นๆ
ฝันสั้นๆ
ๆฝันว่าหลานชายนี่เอาลูกหรือว่าเด็กหน่อยเนาะครับเนาะมามาให้แต่ว่าหั้นจับยัดใส่ในโคกหินมาให้
อืม
เออแม่น
อืมครับ
เอามาให้อยู่ไสอยู่เรือนนี่บ่คะ
ให้อยู่เรือนแม่นี่ติล่ะ
อืม
เอามาให้อยู่เรือนแม่เลยบ่
เออ
ว้าย
แม่ก็เลยเอา
อืม ค่ะ
บ้านเลขที่แม่ตัวใดล่ะบัดนี้
บ้านเลขที่เท่าใดน้อ
บ้านเลขที่บ่เออตัวนี้แม่บ่ได้ฝันได
ค่ะ
ครับ
มันเป็นลมหัวกุดน้อยๆ
อืม
ค่ะ
แต่แม่นั่งอยู่นี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
หันติ้ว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 มาเข้าในเรือนแม่เฉย
เข้าไปเลย
เข้าไปเลย
อืมเพราะปกติลมหัวกุดสิบ่เข้าเรือนค่ะ
ปกติ ลมสิบ่เข้าเรือน
เข้าเรือนตัวนี้เข้า
อืม
ตัวนี้เข้าเลย
เข้าไปเลย แม่นั่งเบิ่งอยู่
เข้าไปก็ยังหมุนอยู่ในเรือนเลยบ่คุณแม่
อืม
บ่เห็นติมันก็เข้าไปหั้นทีละน้อย
โอ้เลี้ยนเข้าไป
แต่ว่าแล่นเข้าในเรือนเลย
เข้าไป
เออ
อืมแล่นผ่าตรงกลางเข้าไปเลย
แล่นเข้าไปหั้นมุมหั้นล่ะ
โอ
อืมก็เสียไปเลย้
เที่ยวไปเลย
อืม
เพราะว่ามันสิ อั่น บ้านเลขที่แปดสิบ
แปดสิบ
วันที่แปดศูนย์เนาะค่ะ
อือ
เป็นบ้านเลขที่ของคุณแม่ค่ะ
เออ
ก็ติดไว้จักหน่อยครับผม เพราะว่าเพิ่นฝันว่าหลานนี่เอา
เด็กน้อย
เด็กน้อยเด็กน้อยผู้หญิงใส่โคกหิน
เด็กน้อยฝาแฝดค่ะ
เด็กน้อยฝาแฝดผู้หญิงใส่โคกหินมาให้อยู่เรือน
ค่ะกะติดบ้านเลขที่ไว้นำเนาะ
ครับติดบ้านเลขที่ไปนำจัก
จ้ะ
คุณแม่ค่ะ
หน่อยครับส่วนอายุของหลานชายนี่ก็ถ้าบ่ชัดเจนก็คร่าวๆไว้เนาะคุณแม่เนาะสี่สิบ
อา
สี่สิบเอ็ดครับผมย่างไว้ย่างสี่สิบย่างสี่สิบเอ็ด
เออ
ค่ะ
บ้านนี้
อายุของคุณแม่ล่ะคะ
ฮ้วย แม่หกสิบสี่แล้วได
หกสิบสี่ปีเนาะค่ะ
หกสิบสี่
เออ
เพราะว่ามีคนเอาเด็กน้อยมาให้เนาะ
ครับ
เออ
ค่ะกะอายุของคุณแม่ก็ติดไว้นำเทื่อมันออกเนาะค่ะ
ครับ
เออ ก็ว่า คิดว่าจั่งซั้นล่ะคันออกมาสี่ศูนย์ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด
ครับ ครับ
อืม
บัดนี้ถ้าในความฝันคุณแม่ถามแม่สิให้เป็นตัวเลขคุณแม่สิว่าสิเป็นตัวใด
ถ้าตีเป็นตัวเลขจากความฝัน
ครับในความฝันของคุณแม่นี่
บ่
ค่ะคุณแม่สิตีเป็นตัวใดนอ
ครับ
ครกก็ห้าเนาะ
ครับ
ครกก็ห้า เด็กน้อยแม่หญิงก็สี่
ค่ะ ค่ะ
ก็
คกคกนี่บ่เป็นศูนย์บ่คุณแม่มันกลมๆเด้
ห้าสี่ศูนย์บ่จักน้อย
ห้าสี่ศูนย์
ห้าสี่ศูนย์
เออ
ห้าสี่ศูนย์
อืม
สี่ศูนย์ห้ากลับหน้ากลับหลังอยู่นี่เนาะครับเนาะ
เออ กลับหน้ากลับหลังเอา
อืมสามตัวคุณแม่ให้ห้าสี่ศูนย์
ห้าสี่ศูนย์
เออแต่ว่าคันตัวล่างนั่น
ค่ะ
คันมัน คันมันเป็นล่างเนาะ มันย่อมามันปะโป่งแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มันอาจสิสองศูนย์ก็ได้นะ
สองศูนย์
สองศูนย์
เออ
ค่ะ สองศูนย์ศูนย์สองเนาะ
ครับ
เออ
กลับนำค่ะ
กลับนำ
คุณแม่เพิ่นให้มาเป็นร่าง เพิ่นว่าค่ะ
ครับ
สองศูนย์ศูนย์สองเป็นเลขสองตัวเนาะค่ะ เลขสามตัวกับห้าสี่ศูนย์คุณแม่ให้มาเนาะค่ะ
ครับ
จ้ะ
ก็ไปตัดเลนเอาค่ะ
ห้าสี่ศูนย์กับสองศูนย์ศูนย์สองเนาะ
ค่ะ
อา
เป็นเลขตีจากฝันจากคุณแม่เนาะ
ครับ
จ้า
ค่ะ
ส่วนบ้านเลขที่อายุแม่แล้วก็อายุหลานบ่คุณแม่กะ
อา อายุหลานก็
อายุหลานกับ
ตรงกันไปหมดโลด
ครับก็ให้เป็นแนวทางเนาะครับมาเพิ่มเติมครับผมถ้า
เออ
เอฟ ซี เพิ่นอยากได้ไปตีกับบ่เป็นหยังครับผมแต่ว่าตัวเลขของคุณแม่นี่ก็เพิ่นให้มาแค่สามตัวบนสองตัวล่างเนาะครับเนาะห้าสี่ศูนย์กับศูนย์สอง
เออ
ค่ะ
ครับ
คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่ บ่มีแล้วล่ะน้อย มีส่ำนี้ล่ะฝันเอา
ครับ
ค่ะ
ฝันสั้นสั้นยังว่า
ฝันสั้นๆเนาะ
อา
ค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่คำนางเนาะค่ะเบิดสุขูสุคนค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ
ให้ได้อีกบ่
ครับ
ค่ะ ให้ได้อีกบ่คุณแม่เพิ่นว่าค่ะ
<laughs> ให้ได้อีก
งวดเบิ่งหันนี่คุณแม่เพิ่นก็หมานเพิ่นว่าหมานเนาะครับเนาะคุณแม่เอาห
ค่ะ
หมานตัวละสามศูนย์ข้าว
มานอยู่ครับ
ค่ะ
ครับศูนย์สามสาม
ข้าวเหนียวสามปั้นนั่น
อืมครับผมเพิ่นฝั
ค่ะ
<laughs>
นว่า ฝันเห็นเด็กน้อย แต่ว่าเด็กน้อยนั่นเสียชีวิตไปแล้วนะครับเด็กน้อยสามคนครับผมมาขอกินข้าวน้ำเพิ่นเพิ่นว่า
ค่ะ เป็นเด็กน้อยที่ตกน้ำตายเนาะค่ะ
ครับ
ตายโหงค่ะมาเข้าฝัน
ครับ ขอกินข้าวเพิ่นว่า
คุณแม่เนาะค่ะตอนแรกนี่บ่ได้เข้าฝันมาอีหลีเนาะค่ะ
อืม อา
ได้กินเพิ่นว่ากินเหม็นเนาะค่ะ
มาขอกินข้าว
ความฝันที่คุณแม่เพิ่นเว้าสู่ฟังงวดว่าหันเนาะค่ะ
ครับ
แต่ตีเอาบ่เป็นค่ะท่านผู้ชมงวดว่าหันตีเอาบ่เป็นเนาะค่ะ คุณแม่ให้มาหนึ่ง สอง สามแม่เนาะคุณแม่เนาะ
แม่ให้หนึ่งสองสาม
ครับ ครับ
กับ
แม่ผัดดันมาซื้อสามศูนย์ซะ
อืมเพราะว่า
ค่ะคุณแม่มีโชคเนาะค่ะ
คิดคิดฮอดเออ
ค่ะ
คิดว่าข้าวปั้นนั่นน่ะน้อย
ค่ะ
ก็เลยว่าเอ้าหลงบอกลูกว่าอั่นสามศูนย์ข้าวสามปั้น
ครับ
ค่ะ
ก็ซ้ำบอกนั่นล่ะข้าวสามปั้นเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะเพราะว่าในคลิปคุณแม่ก็ได้อธิบายให้ฟังอยู่ว่าฝันจังใดแม่นบ่
น้อยเนาะ อา
ฝันแนวใดก็ท่านผู้ชมก็ไปตีเอาเนาะค่ะ ผู้ใดมีโชคก็สิได้กับคุณแม่เนาะค่ะ
จ้ะ
ในงวดนี้คุณแม่เพิ่นก็ฝันสั้นๆอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมถ้าบ่มักตัวเลขที่คุณแม่ให้มาก็สามารถตีเนาะค่ะ
ครับ
ตีความฝันตีตัวเลข
ครับ
แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกันค่ะ ว่าความฝันของคุณแม่นี่ท่านผู้ชมตีเป็นตัวใดเนาะค่ะ
ครับ
คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีแล้วน้อยมีส่ำนั้นล่ะ
อืม ครับ
บ่มีแล้วเนาะค่ะก็ขอขอบคุณแม่คำนางหลายๆค่ะบ่แพงตัวเลขค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
จ้า
ขอบคุณคุณแม่ครับ
ให้หมาน
ขอบคุณครับ
ให้มันหมาน
ครับ
ๆให้
ค่ะ
มันๆปังๆนำกันเนาะคุณ
หมานๆ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของแม่คำนางค่ะ
แม่เนาะ
แม่คำนางเพิ่นฝัน เห็นน้องชายเนาะค่ะ เป็นผู้ชายนี่ละน้องชายเพิ่นเอาเด็กน้อยค่ะจักเด็กน้อยมาแตาไสว่าซั่นเป็นเด็กน้อยฝาแฝดผู้หญิงว่าซั่นเอาใส่โคกใหญ่โคกหินใหญ่มาตั้งให้เนาะค่ะ มาตั้งให้อยู่เฮือนเลยว่าซั่นเอาเอาไปเลี้ยงเอาว่าซั่นบอกแม่ค่ำเนาะค่ะ เอาเด็กน้อยฝาแฝดเป็นผู้หญิงใส่โคกหินย่อมามาตั้งให้บอกแม่ค่ำนางว่าเอาไปเลี้ยงเอาว่าซั่นแม่ค่ำนางก็ได้รับเอานำเนาะค่ะ แล้วแม่ค่ำนางเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ เป็นเลขสามตัวกับสองตัวค่ะ เลขสามตัวก็คือห้าสี่ศูนย์ ห้าสี่ศูนย์เป็นเลขตีจากฝันค่ะ ศูนย์สองศูนย์สองเป็นเลขตีจากฝันค่ะ แปดศูนย์แปดศูนย์เป็นบ้านเลขที่เนาะค่ะ หกสี่หกสี่เป็นอายุของแม่คำนางค่ะ ห้าศูนย์ห้าศูนย์เป็นเลขตัดเลนออกมาจากเลขสามตัวเนาะค่ะ ห้าสี่ศูนย์ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่คำนางค่ะ ที่เพิ่นฝันและเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนาะค่ะ ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่คำนางเบิดสุขูสุคนค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ ท่านผู้ชมก็อย่าลืม ตัดกับหมุนเนาะค่ะ ตัดน้ำกับน้ำหมุนน้ำกันไว้ค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปัง ร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ